เหนื่อย ง่วง เมื่อคืนผ่าตัดทั้งวันทั้งคืน ไม่ได้ผ่าดีกว่า อ๋ออ๋อไม่ได้ผ่า <laughs> อ่ะพยาบาล พยาบาล พยาบาล เอ๊ะ เดี๋ยวนะ <laughs> พยาบาล ยังไม่มีใครมาสมัคร <laughs> อ่ะรปภรปภ ก็ยังไม่ได้สมัครโอ้ยตั้งแต่ด่านปิดทำไมมันเงียบแบบนี้นะ มาอยู่ในคอซองคอเพลงเออโรงพยาบาลคอซองคอเพลงอยู่ในซอยเนี่ย เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า เปิดแก๊กก็จะเจอเลย <laughs> หมอไม่ค่อยเต็ม <laughs> ที่เธอต้องเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักชิมิชิมิเออ เพลงเก่าๆบอกบอกอายุเลย <laughs> จะบอกว่ารายการนี้เขาดีเพลงก็เพราะเพลงเพราะเพลงดีเพลงเด็ดโอ้ยเพลงสนุกก็เต้นแบบอะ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 ไหนๆเปิดมาแล้วก็ยิ้มหน่อยนี่โอเคมันต้องอย่างนี้ไปฟังกันเลยเพลงเพราะไป ไปสิ ยังอีก ไป
ได้เจอคนงามตามที่พี่ใฝ่ฝัน
ไม่รู้จักกันอย่ามาทำปากหวา
อยากอยู่ใกล้ๆซบไออุ่นน้องนานๆ
น แล้วพี่ไม่มีงานทำหรืออย่างไร
พี่อยากจะขอร้องหน่อยได้ไหม
อยากร้องร้องไปน้องนี่จะฟัง
ไม่ใช่ร้องเพลงนะอ่ะพี่จริงจังอะ
ไม่ได้ล้อเล่นน้องก็จริงจังลองพูดมาให้ฟังว่าขอร้องเรื่องไร
พี่อยากขอร้องช่วยพี่หน่อยได้ไหม
ให้ช่วยอย่างไรบอกมาเลยพี่จ๋า
ขยับมาใกล้ๆจะบอกให้นะน้องอย่า
ขยับมาแล้วค่ะเอาว่ามาเรื่องไร
ก็คืออย่างนี้ตอนนี้พี่เหงา อยากจะมีเจ้ามาช่วยดูแลหัวใจ
โอ้ยเรื่องแค่นี้พี่ไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวน้องจัดให้จะช่วยเรียกรถพี่ปอ
พี่ปอไหนจ๊ะ
ก็พี่ปอเต็กตึงไงคะ
เอาแล้วเกี่ยวอะไรครับพี่ปอเด็กตึงล่ะครับ
อ๋อคือว่าจะเรียกพี่ปอมาเอาคนชีกอไปเก็บนะคะ
โอ้ยไม่ได้ชีก็ให้น้องจงเข้าใจ เออคือแบบว่า
จะจีบใช่ไหมก็พูดมาตรงตรง
หล่อๆอย่างพี่ก็ขี้อายนะเออ
ถ้างั้นคนหล่อคงต้องกินแฮวต่อไป
พี่อยากขอร้องช่วยพี่หน่อยได้ไหม
ให้ช่วยอย่างไรบอกมาเลยพี่จ๋า
ขยับมาใกล้ๆจะบอกให้นั่นน้องอยา
ขยับมาแล้วค่ะเอาว่ามาเรื่องไร
ก็คืออย่างนี้ตอนนี้พี่เหงา อยากจะมีเจ้ามาช่วยดูแลหัวใจ
โอ้ยเรื่องแค่นี้พี่ไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวน้องจัดให้จะช่วยเรียกรถพี่ปอ
พี่ปอไหนจ๊ะ
ก็พี่ปอเต็กตึงไงคะ
เอาแล้วเกี่ยวอะไรครับพี่ปอติ๊กตึงล่ะครับ
อ๋อคือว่าจะเรียกพี่ปอมาเอาคนชีกอไปเก็บนะคะ
โอ้ ยไม่ได้ชีก็ให้น้องจงเข้าใจ เออคือแบบว่า
จะจีบใช่ไหมก็พูดมาตรงตรง
หล่อๆอย่างพี่ก็ขี้อายนะเออ
ถ้างั้นคนหล่อคงต้องกินแฮวต่อไป
ถ้าพี่รักจริงหวังแต่งล่ะจะว่ายังไงล่ะจ๊ะ
น้องก็ไม่ได้เห็นแก่เงินนะแต่ถ้าเงินในบัญชีมีมากพอก็รีบๆมาขอเลยจ้า
โอ้ย ตั้งแต่ด่านปิดให้มันมันเงียบขนาดนี้วะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะจะตามมาทำไมวะเนี่ยวะฮะก็มาโทษไว้ก็บอกว่าเดี๋ยวก็ออกไปเองแหละฮะมันว่ามันจะมันจะกี่โมงนี่มาโทษไว้เฮ้ยก็
อะไรวะ ตึกข้างๆก็ถล่มไปแล้วนะไม่น่ามีตะลุงอยู่แถวนี้นะเนี่ย
โอ้ยจะทำไมเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วมันฮะมาโทษไว้โทษไว้ถามเลยแล้วจะเอาอะไรกินปิดด่านแบบนี้แล้วจะเอาอะไรกินฮะค้าขายอะไรก็ไม่ได้มาโทษอุ้ย โอ้ย คุณหมอโอ้ช่วยผมด้วยครับโอ้
ลุงลุงเชิญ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 
โอ้ โอ้ยโอ้โอ้ย
ทางนี้
โอ้ โอ้ทางนี้โอ้ย
ทางนี้ โอ้ยตัวก็ไม่ได้ไม่
โอ้ โอ้ยสวัสดีครับหมอโอ้ยขอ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 วางของก่อนเนอะ อืม
อืมอืมอันนี้กาแฟนี่ <laughs> หน้าออฟฟิศใช่ไหม
หน้า หน้าปากซอย สายไหมเจ็ดสิบสาม
อย่าอย่าป้าแดงป้าแดง
ประแดงเดี๋ยวขอคำนึง อืม
สั่งวันนี้ได้กินพรุ่งนี้
ตอนสั่งต้องระบุวันที่รับด้วย เดี๋ยวคุณหมอโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ดิตั้งแต่ด่านปิดเนี่ย
เออ
โอ้ยผมก็หากินก็ลำบากแล้วนี่จะเข้ามารักษาฟรีๆนี่
ลุงไม่น่าหากินลำบากนะถ้าจะหน้าซีดขนาดนี้
โอ้ย
แล้วนี่อะไรผมเพิ่งขึ้นเหรอ
วัยรุ่นก็แบบนี้
อ๋อวัยรุ่น
ไปกัดสีผมแล้วมันร่วง
นึกว่าทะเลาะกับหวีมา
นี่จะบอกว่าไอ้ลูกชายลุงนี่
เออ
มันมันบอกว่ามันชอบมันอยากจะเข้ามาที่นี่มันบอกว่ามันมันอยากมาดูรายการอะไรนะ
คอซองคอเพลง
เออคอซองคอเพลงมันอยากจะมาดูพิธีกรใครนะอีนั่นอะไรนะอะไรนะไอ้อะไรนะ
คิมมี่คิมมี่
คิมมี่
เออ
คิมมี่ปรารถนามีวิชา
เออ
วีเจรายการคอซองคอเพลง
เออ
ออกอากาศทางช่อง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า
เออ
อยู่ปากซอยสายไหมเจ็ดสิบสาม
เออ
มันยังข้ามมาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ติดลวดหนาม
ลวดหนามมาออกแล้ว
โอ้ ออกออกแล้วเออ
เออ
อ้าวนี่นะฮะคุณผู้ชมผมก็อยากจะบอกว่าวันนี้นี่โชคดีมาก
เออ
โอ้ได้เข้ามาในโรงพยาบาลคอซองคอเพลง
เออเห็นไหมโรงพยาบาลดูดิ
เออ ใช่ไหม
สวยงามอยากย้ายเยอะไปนิดนึงตึกจะถล่มหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าข้างๆถล่มไปแล้วนะ
คือ โอ้หมอ ไม่น่าอยู่นานเกินเบรกสอง เดี๋ยว
แล้วหากินยังไงอะลุง
หากินกันนี่นะคือปกติเนี่ยช่วงสถานการณ์ดีๆนี่เช้าก็คาเวียร์อบน้ำผึ้ง
ว้าว
โอ้โห กลางวันนี่ก็ ล็อบสเตอร์อบกระเทียม
ว้าว
ตกเย็นมาหน่อยหนึ่งนี่ก็ก้อยดิบ <laughs> ไม่ค่อยเข้าเลย
คนละเป๊กเนาะมีน้ำมีน้ำขาวๆว้าย
อันนั้นแหละ เออ ว้าย
มันสว่างว่ะสัตว์
พูดแล้ว อืมอุ้ย เดี๋ยว
ฮะ
ยังอยู่อีก เอ๊ะถามจริงๆแล้วโรงพยาบาลนี่เขามีเครื่องมือเยอะแยะไอ้นี่เขาไว้ทำอะไรนะครับหมอใช่โอ้
อันเนี้ยเหรอเนี่ย
ออกแก้ปวดแก้เมื่อย
เออรู้สึกดีขึ้นไหม
เป็นปลิดทิ้งเลย ผมนี่เนี่ยฟังเพลงได้ทุกแนวเลยนะ
อืม
อ่าตั้งแต่ลูกทุ่งลูกกรุงลูกติดลูกกำพร้าลูกไม่ใช่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนั้นอันนั้นน่าจะมาจากเมียเก่า
อ๋อ
อืม
โอ้ยนี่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 ลุงนี่ไม่อยากจะพูดจริงๆชีวิตลุงนี่ เศร้ามันรันทดจริงๆยังไม่ได้เล่า ให้เล่าก่อนไม่เศร้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ต้องเศร้าล่วงหน้า
อ่ะ
เมื่อวานเนี่ยนะคุณหมอผมเจ็บใจไอ้ไอ้ไอ้แปะร้านขายอาหารตามสั่งมากเลย
อ่ะ
ผมเข้าไปในร้านมันนี่มันบอกสั่งอะไรก็ได้มันจะบริการทุกอย่างเต็มที่
อืม
ผมไปสั่งไอ้นี่กะเพราไก่ไข่ดาวไม่เผ็ด
เอาแล้วทำไมเขาไม่ทำให้อ่ะ
อาแปะมันเดินมายืนเท้าสะเอวหรอก
เออ
อันลือดีโง่จังวะสมองลือทำด้วยอะไรอะไข่ลาวชาติไหนมันเผ็ดกันวะ
เออ เออ
กะเพราไก่ไข่ดาวไม่เผ็ด
เราต้องกะเพราไก่ไม่เผ็ดเอาไข่ดาวด้วย
อ๋อเดี๋ยวผมก็เป็นคนที่เป็นความรู้น้อย
เออ อืม
ผมก็เลยว่างั้นไข่ไข่ดาวผมเนี่ยเอาเอาพฤหัสห้าทุ่มห้าสิบเก้าพอ
ทำไมต้องเป็นไข่ดาวพฤหัส
อ้าวก็ก็มันยังไม่สุกไง โอ้ย รายการนี้เขาเล่นกันขนาดนี้เลยนะ คุณผู้ชมคุณผู้ชมอยากเห็นหน้าตากล้องไหม ว่าโดนแน่อยู่บอกเลยในสตูนี่ไม่รอดสักคนนะ โอ้
ตอนนี้เขาอยู่คนเดียวด้วย
เอาอยู่คนเดียวอ๋อ
เอออยู่หลังกล้องคนเดียวเออ
เอานี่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 ผมอยากฟังเพลงแล้วอ่ะ โอ้ช่วยพาผมไปฟังเพลงหน่อยสิ
เอาตังค์มาก่อน
ต้องจ่ายตังค์ด้วย
เอา เคยไปตู้เพลงไหมเวลาไปตู้เพลงเนี่ยเขาก็หยอดกรอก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 ก็มีเพลง
เคย เอาแล้วนี่
อันนี้เหมือนกัน
นี่ต้องเสียเท่าไหร่
เอามายี่สิบก่อน
ยี่สิบได้ฟังกี่เพลง
เพลงเดียว
อ่าได้เพลงละยี่สิบผมเหมาเลยร้อยยี่สิบห้าเพลงเป็นเงินเท่าไหร่
อ่ะ สี่แสนสอง
สี่แสนสองได้ขอยืมห้าแสน
ว้าย
ไป
ไปฟังเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกรู้เหรอว่าเขาเปิดเพลงอะไร
อุ้ยหัว ไม่รู้ อย่าไปเผยไตสิโอ้ยนั่นเขาเขาเขาตัดเข้าเพลงไงแล้วก็ออกมาโปรดิวเซอร์เขาบอกว่าให้ทำเป็นตื่นเต้นไปก่อนเพลงอะไรค่อยว่ากันอีกที
อ๋อเหรอ อ๋อเขาแต่งเขาเพลงอ๋อ เก่งก็เล่นง่ายเนอะ
เลย คือถามจริงๆเหอะรายการเนี้ยตั้งแต่อัดมาเนี่ยนะสาระมันอยู่ตรงไหนวะ
ช่วงนี้ไง
อ๋อช่วงนี้อ๋อ
ทอล์กกับกูรูกูรู เออเป็นช่วงมีความรู้เล็กน้อย
มีนะ
ยังมีอยู่
ยังมีนะ
รู้จักนามสกุลก่อนปรารถนามีวิชาเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมเออมีความรู้
อืมอืมอืม
พูดถึงเรื่องเพลง
เออเรื่องเพลงเนี่ยจริงๆจะบอกว่า มันมีเพลงหลายอย่างนะวิวัฒนาการมาตั้งแต่การเป็นบทสวดการบอกเล่าเรื่องราว
เออ ได โดบได
เอาจริงๆนะคุณผู้ชมคือจะบอกว่า
เออ <laughs> อะไรเงี้ยอืม
เพลงสมัยก่อนเนี่ยเฮ้ยทำไมฉันเหนื่อยวะ <laughs> ไอ้นี่มันติดคอเอ้าเอาไงเพลงสมัยก่อนเนี่ยมันวิวัฒนาการมาจากบทสวด
อ่าบทสวด
จากการเล่าบทสวดก็คือการเล่าเรื่องราวในอดีตสมัยนั้นยังไม่มีการจดบันทึก
อืม อืม
อ่าก็อาศัยว่าบทสวดนี่แหละที่จะทำให้การบอกเล่าในอดีตเรื่องราวต่างๆการต่อสู้การอะไรที่ผ่านมาอันนี้คือวิวัฒนาการจนกระทั่งมาถึงยุคที่เรามี ละคร
อ่า
อ่าละครสมัยนั้นยังยังไม่มีโทรทัศน์ไม่มีวิทยุนะเป็นที่เขาเรียกว่าละครนอกละครในละครร้องละครลำโขนลิเก
อืม อ
ลำตัดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแสดงว่าสังเกตว่ามันเป็นการบอกเล่าเรื่องราวนำเอาเรื่องราวที่เกิดเกิดขึ้นจากสถานที่หนึ่งมาบอกเล่าให้อีกสถานที่หนึ่งฟังอ่า
ืม ลุงแลดูมีความรู้เนี่ย
ก็เขาจ้างมาให้ทำ <laughs> คือเอาจริงๆอ่ะจริงๆช่วงนี้กูอะไรนะชื่อชื่อช่วงอะไรนะ
ทอกับกูรู้กูรู
กูรู้
พอแล้ว
กูรู
เออ
นะคือเนื่องจากว่าเราเนี่ยหากูรูจริงๆไม่ได้
อ่า
บอกไปกี่คนบอกไปกี่ค่ายบอกว่ามาออกรายการคอซองคอเพลงของครีมมี่ปรารถนามีวิชาโอ้โหเขาวางสาย
เออ
<laughs> ทีแรกเขาก็คุยดีนะแต่พอทำพิธีกรใคร
เออ
ครีมมี่ปรารถนามีวิชา
ลุงทำไมเอาเรื่องจริงมาพูด
<laughs> เขาตัดสายทิ้งเลยเขาตัดสายทิ้งเลยโอ้เราก็เลยหาไม่ได้ <laughs> ฉันฉันก็เลยต้องเป็นคนเป็นกูรูแทน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวเขาคิดคิดคิดหนักอีกไม่ใช่
อ๋อ อะไร แต่จริงๆวันนี้เราจะพูดถึงเพลงอะไรนะเพลง
ก็จะเป็นเพลงประกอบละครเพลงภาพยนตร์อืม
อ๋อมันก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวเหมือนเป็น teaser ย่อๆนะใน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 ฉบับของเพลงใช่ไหม
อืมอืม ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วจะบอกว่าเพลงเนี่ยมันมีทั้งอุปมาอุปไมยเอาอารมณ์ความรู้สึกมาเล่า
อืม เป็นความเปรียบเทียบเปรียบเปรย
อ่าหรือหรือจะเล่าตรงๆก็มีนะอย่าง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 เพลงพื้นบ้านใช่ไหม
อืม อ่า
อ่าเพลงของนี่นี่นี่ของบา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 งเพลงนี่ไว้ไว้ว่าเราจะเอามาเปิดให้ฟังนะ
อ่ะ
อย่างเพลงปลาบูทองอ่าใช่ไหมเพลงอ่าพระรถเมลี
อืม สงสารแต่แม่ปลาโบเออ
อ่าอะไรอย่างนั้น อาศัยอยู่ในทั้งใบใหญ่ ไปเรื่อยเลย
<laughs> บ้านแกสิ
เลี้ยงอะเลี้ยงอะไรตู้งอะอ๋อโอเคนะก็มีเยอะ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 อ่าโอเคต่อไงเราก็ตัดมุกกันแล้วตัดไปสิฉันจะเตรียมมาแค่นี้
ลุงนี่นะอ่าต่ออ่า
<laughs> ยังจะโยนกลับมาอีกแล้วกูจะเล่นอะไรล่ะ
<laughs> แต่นี่นี่เลยช่องเราเดี๋ยวจะมีเพลง
ไหนตรงไหนไม่เอาไม่ใช่ก็เห็นชี้ลงไปตรงนี้
ไม่ใช่หมายถึงช่อง M เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า
อ่าครับครับ
เดี๋ยวจะมีเป็นเป็นละครเป็นละครไทยเป็นละครโบราณย้อนยุคเป็นละครเกี่ยวกับผี
อ๋อ โห โหจริงเหรอโห
เก็บไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นเออเดี๋ยวจะได้มีแน่นอนของของผู้ผู้จัดก็คือฮอนกเอี้ยง
โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้น อ่า ฮอนกเอี้ยงตาโต
เออ
อ่านี่ผู้จัดถือว่าเก่งมากแล้วแล้วเขากำลังมีโครงการปั้นผู้กำกับหน้าใหม่ด้วยนะ
อ่า
อ่าใช่ไหมใช่ไหม
ใครที่อยากจะเป็นผู้กำกับหน้าใหม่เขาก็จะมีการสอนเทคนิคแล้วก็กำกับกำกับจริง
อ่า ใช่ อืม
ละครจริงอ่า
นะ และที่สำคัญคือเพลงประกอบละครทุกเพลงเนี่ยเป็นผลการประพันธ์ของ อาอาจารย์ฮอนกเอี้ยงตาโตจริงๆเลย อ่าโดยเฉพาะอะไรนะเพลงอะไรนะเปรตลำไพ
เออนะคะแล้วก็ เออเปรตอีลำไพ
เออเปรตอีลำไพอะใช่ไหมเออเป็นเปรต
อ่า
โอ้ยโอ้โห พอพอพอแล้วไหมเบรกไหม
อะไรก็ไม่รู้ โอ้ยแต่เชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ชมได้ได้ได้ชมทั้ง
อืม ครับ
ละครได้ชมทั้งเพลงเพราะๆนะคะได้เห็นวิวัฒนาการได้เห็นเรื่องราวและเป็นเรื่องที่สอดแทรกเรื่องจริงด้วย
อ่า ครับ มีคติเตือนใจ อ่า
ด้วยแต่ว่าช่วงหน้า เรามีแขกรับเชิญ
ฮะ
ทำไมแกต้องตื่นเต้นขนาดนั้น
มันเป็น character ก็ใช่
แกอย่าตื่นเต้น
อ๋อเหรอ
พอลุงตื่นเต้นขึ้นมาปุ๊บ เหมือนชีวิตจะหาย เอ่อโรงพยาบาลไหนที่ห้องดับจิตว่างๆ เอาคนนี้ไปอยู่ด้วย อาการแบบว่าไม่จะไหวแล้ว
อ๋อ ช่วงหน้ามีแขกรับเชิญด้วย
มี
อ๋อ
อ่า
เขาเป็นใครเขาหลงมาได้ยังไงทำยังไงถึงไปหลอกล่อเขามาได้แล้วถ้าเขารู้ความจริงแล้วเขาจะกลับก่อนไหม
เขาเตรียมตัวแล้วเห็นแล้วค่ะแต่ล็อกประตูเรียบร้อยไม่ให้เขาออก
อ๋อ อ๋อแม่ก็อ่ะก่อนก่อนที่เขาจะดิ้นรนขัดขืนมากไปกว่านี้นะอ่า
อ่ะ เดี๋ยวกลับ
ผมนะหมอ
เออเออเออแล้วใครเป็นอะไรใครเป็นอะไร
หมอ พ่อพ่อพ่อผมก็ตายแล้วพ่อพ่อแล้วพ่อผมไปไหนหมอแล้วพ่อผม
พ่อมึงอยู่นี่ นี่
เอ้า พ่อโถ่เอ้ยพ่อจ๋าแล้วพ่ออยู่ตรงนั้นทำไมพ่อลุกขึ้นมายังอีกบอกให้ลุกขึ้นมา หมอก็ไม่ช่วยนั่งเฉยๆเนี่ย
อ๋อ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 ต้องช่วยอ๋อต้องช่วยอ๋อต้องช่วยโอ้โอ้โอ้
หมอต้องมาช่วยด้วยสิ โอ้โอ้เบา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 โอ้ยนั่งนั่งเฉยๆ
ทางนี้
อ่ะทางนี้เหรอ
ทางนี้
พ่อ
โอ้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 
พ่อไหวนะพ่อพ่อไหวนะพ่อ
แลดูไม่น่ารอดนะ
หมอหมอต้องช่วยพ่อผมนะพ่อผมจะตายแล้วเนี่ยพ่อผมไม่ไหวแล้วตอนนี้
นี่ใครคะ กูว่าพ่อมึงจะตายเพราะมึงนี่แหละ
เอาเหรอ
เออ
ต้องทำยังไงอะ
นิ่งๆก่อนเขาเป็นอะไร
อ๋อนิ่งๆ
มันไม่ไม่ใช่นิ่งแบบนั้น
ฮะ
เขาเขาเป็นอะไร
พ่อเหรอเป็นโรคความดันไขมันเบาหวานตอนนี้จะตายแล้ว
แลดูไม่น่าจะนะ
โรคตับโรคไตก็ถามหา
หรอ
แต่ว่าตอนนี้
เออ
ผมมาเป็นโรคหัวใจดอก
<laughs> บ้าเหรอ
ตีหมอได้ไหมเนี่ย หมอ
หา
แหมมีคนชมหน่อยนึงทำเป็นเขินนะ
ก็นิดนึงอะ
หมอต้องช่วยพ่อผมนะเนี่ยพ่อผมจะตายแล้วตอนนี้
แล้วทำไมต้องมีสำลีไว้ตรงอุดด้วยอะ
standby
standby
โอ้พร้อมพร้อมต้องเตรียมพร้อมเพราะว่าไม่รู้พ่อจะไปเมื่อไหร่
อ๋อ เราก็เลยกลัวกลัวเกิดจะตุยไว้
ยัดรอเลย ถ้าไปเมื่อไหร่ ไปเมื่อไหร่เราพร้อม standby เลย
อ่ะเดี๋ยวสอบประวัติก่อนเป็นใครยังไงมาจากไหน
ก็ ก็เกิดมาก็อายุสี่สิบปีอุ้ย ขอโทษ ยังไม่ถึงสี่สิบอันนี้รอเล่น
เออ
เกิดมาคุณพ่อคุณพ่อชื่อเล็กแม่แม่แม่โอ้ยพ่อชื่ออันชื่อแม่ดีกว่าเอาใหม่เอาใหม่พ่อพ่อชื่อตี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้พ่อแม่จริงๆหรือเปล่า
อันนี้พ่อชื่อตีเนี่ยพ่อ
พ่อพ่อชื่อ
พ่อชื่อตี
พ่อชื่อตี
แม่ชื่อเล็ก
แม่ชื่อเล็ก
เออ
กลายเป็นตีเล็ก
ตีตีตีเล็กอันนั้นสุกี้หมอเนี่ย
อะไร
นอกเรื่องอยู่เรื่อยเลย
อ่ะ พ่อชื่อ
พ่อชื่อตี
พ่อชื่อตี
แม่ชื่อเล็ก
ไม่ชื่อเล็ก
เออแล้วก็เป็นลูก
เป็นลูก
พ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่ก็คือจีบกันก่อน
จิบ
จีบกันก่อน
เอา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 เธอเนี่ยคุณน่ะคุณน่ะเพราะว่าเออ
อ๋ออ๋อผมเหรอ อ๋อผมชื่อเข้ม
เราชื่อเข้ม
ย้ายมาจากฝั่งนู้นเขาปิดด่านก็เลยต้องรีบพามาตอนนี้มาหากินก่อนแต่ตอนนี้พ่อแย่แล้วพ่อไม่ไหวแล้วพ่อจะตายแล้วเดี๋ยวนี้
เออ เออ โอ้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  โอ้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 
พ่อนั่งเฉยๆสิ
เออเข้มมณฑล
ชื่อเข้มมณฑล
อ๋อ
เออ
เอาแล้วแล้วยังไงมีศิลป์เป็นเป็นเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลคอซองคอเพลงเขาก็ต้องมีเพลง
มี
อ๋อ
ก็อยู่ฝั่งขนุนก็ร้องเพลงอยู่ต้องเยอะแยะไม่เคยรู้เรื่องเลยยังไงเนี่ยออกอัลบั้มมาตั้งกี่เพลงแล้วหมอไม่ไปอยู่ที่ไหนไม่เคยฟังเพลงผมเลยยังไงเพลงผมมีเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน
ไหนลองลองขึ้นดิขึ้นสิ
คือตอนนี้เหรอ
เออขึ้นนิดนึง <laughs> ทำมาเป็นเขิน
จะบ้าเหรอยังไม่พร้อมเลยตอนนี้พ่อไม่สบายยังไม่อยากร้องตอนนี้
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวเราเข้าไปร้องให้ฟังเดี๋ยว
แล้วแล้วเพลงเพลงเด็ดเด็ดเพลงเด็ดเด็ดเพลงเด็ดเด็ด
เมาแล้วง่าย
เมาแล้วง่ายอู้หูเมาแล้วง่ายนี่คือเนื้อร้องเป็นยังไงอะไรยังไงเป็นแนวแนวแบบไหนเป็นเพลงแบบไหน
เป็นเพลงบอกผู้หญิงที่แบบว่าทำตัวเหมือนว่าตัวเองสวยมากนัก เจอผู้ชายก็อ่อยไปทั่ว อยากจะได้คนนู้นอยากจะดิวคนนู้นคนนี้มาเป็นสามี เนี่ยทรงทรงแบบนี้เลยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เจ้าชู้เป็นหลาย ไม่มีไม่พูดแล้ว ฉันขอโทษก็ได้หมอ
โอ้ขอโทษ อ๋อเป็นเพลงเมาแล้วง่าย
เมาแล้วง่ายเป็นเพลงว่าผู้หญิงที่นิสัยไม่ดี
อันนี้คือกระแสตอบรับคือดีมาก
ฮะ
คือดีมากกระแสตอบรับคือดีเลย
ฉันก็คิดว่าดีเหมือนกันนะหมอนะ
เออ
เออพ่อยังฟังเลยพ่อฟังทุกวันทุกวันนี้พ่อกินเหล้าทุกวันเลย
หรอพ่อก็ชอบเพลงแบบนี้อ๋ออ่ะมีนอกจากเมาแล้วง่ายแล้วได้ข่าวว่าก็มียังยังมีไป
อืม ใช่ อืม
cover หลายๆเพลงเลย
มี cover มีเพลงใหม่แล้วก็มีเพลง cover ด้วยอยู่อยู่ค่ายหูตั้ง
อ๋ออยู่ค่าย
เซียนหูตั้ง
อันนี้คือค่ายเพลงเซียนหูตั้งทำไมต้องเป็นเซียนหูตั้งเซียนหูตั้งมันเป็นหมาไม่ใช่หรอ
ใช่ ก็เป็นหมาไงก็พวกเรามันทำตัวน่ารักเหมือนหมาไง
อ๋อความน่ารักบุ๊กบิ๊กบุ๊กบิ๊ก
เออดูสิเนี่ยพ่อก็หูตั้งเห็นไหมแล้วเนี่ยพ่ออยู่เฉยๆเห็นไหมพ่อก็หูตั้งเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเออ
เอ อ อ่ะแต่ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเนี่ยได้ข่าวว่าก็เป็นนักจัดรายการพิยุเป็นนักแสดงอู้ผลการเยอะมากมายเลยมีอะไรยังไงบ้าง
ก็เยอะ ก็เยอะก็เมื่อก่อนเราก็เคยทำวิทยุแล้วก็เป็นดีเจแต่เจดีไม่ได้เป็นนะเป็นดีเจเฉยๆนะ
เป็นดีเจ
เออแล้วก็มีพิธีกรบ้าง
มีพิธีกรบ้าง
แล้วก็มีงานการแสดงบ้าง
ได้ข่าวว่าการแสดงนี่คือแบบว่าสุดๆเลยไปไปเห็นบอกว่าทุกปีต้องมีการแสดงแบบ แสงสีเสียง
ใช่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 ชอบไปแสดงแสงสีเสียงเออไปแสดงถือดงถือพ่อนั่งเฉยๆได้ไหมพ่อเนี่ยพ่อพูดไม่รู้เรื่องเลย
เออ เออ
ชอบไปแสดงละครเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์
อ๋อ
นี่ไปถือดงถือดาบฆ่าฟันเนี่ยเราชอบมาก
เอาฝากผลงานหน่อยฝากผลงาน
เอาฝากผลงานเอาตอนนี้พ่อล่ะ พอปล่อยปล่อย
ไว้ก่อนไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน
นี่เขาอยากจะฝากผลงานหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมเข้มมณฑลนะมาอยู่ที่สังกัดเซียนหูตั้ง อยู่ที่สังกัดเซียนหูตั้งตอนนี้ก็มีผลงานเพลงเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมชื่อเพลงว่าเมาแล้วง่าย
เมาแล้วง่าย
มีลูกจ้างทรหดมีคนนะไม่ใช่แมวด้วยนี่
อ่าอ่ะถ้าอย่างเงี้ยเวลาให้เอ่อ ขึ้นไปกดไปกดก็คือในเพจไอในใน YouTube
อ่า
พิมพ์อ่าพิมพ์คำว่าเซียนหูตั้ง
พิมพ์ว่าเซียนหูตั้งก็จะเจอช่องเลย
อ่ะกดเลยกดติดตามกดติดตามเลยจะได้ฟังเพลงหลากหลาย
กดเลยใช่เลย เออใช่ใช่ใช่พิมพ์เซียนหูตั้งเสร็จปุ๊บก็ไปหาในนั้นว่าเออเพลงเข้มมณฑลอยู่ตรงไหนเอ
อ่าอ่า เข้มมณฑลอ่าชื่อนี้นะเป็นเอกลักษณ์เลยแต่งตัวแบบนี้เข้มมณฑลมีงานผลงานเพลงทุกอย่างนะติดตามได้
อ เออ เออ เราก็แต่งตัวหลายๆแบบเราก็อยากเปลี่ยนแปลงไปตาม
ใช่
character เพลงพ่อก็อยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ยพ่อเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
ว่ามึงจะเรียกกู
เอ้าพ่อเดี๋ยว
กู
จมูกจมูก
เก็บ เอาเก็บไว้ไม่ต้องไปยุ่งกับ
จมูกพ่อหลุดไปหมดแล้วเนี่ยพ่อพ่อไหวนะพ่อ
เดี๋ยวกูกูจะไม่ไหวเพราะพวกมึงสองตัวนี่แหละโอ้โหเดี๋ยว
หายใจทำไมก่อน
กูเกือบตายต้องแอบก้มลงไปหายใจ ไอ้นี่ก็ดึงกูจะลงไปหายใจไอ้นี่ก็ดึง
พ่อ ฉันขอโทษพ่อ ฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
เทปหน้าเทปหน้าไม่เอามันแล้วนะ
เอาเถอะ
หาคนอื่น โอ้
พ่อ
ฮะ
เราเป็นพ่อลูกกันนะ พ่อจะทิ้งผมได้ลงคอเหรอพ่อ
กูลาออก
เดี๋ยวพาไปส่งชายแดนเลยนะ
อ๋อโอ้ย
ไม่ให้กลับประเทศด้วยเนี่ย
มาช่วยปิดรายการก่อนสิเออ
อ๋อ เอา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 ปิดรายการ
เออ
ปิดเลยเหรอ
เออปิดแล้วเนาะพอแล้ว
ปิดแล้วพอแล้ว
เอาเหรออย่าลืมเซียนหูตั้งเพลงเพียบเลยเพลงเข้มก็เป็นสิบเลยตอนนี้ครับผม
อืม
เออเห็นปะ
นี่วันนี้โปรดิวเซอร์มาด้วยนะพ่อ
ไหน
โปรดิวเซอร์แอบไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ไหนไหนไหนโปรดิวเซอร์อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ใช่นี่นี่ถ้าพ่อถ้าพ่อหน้าตาดีๆแบบนี้อาจจะมีโอกาสได้เล่น เอ็ม วี สักเพลงสองเพลง
เขาอยู่ด้านหลังเลยนะพ่อ
นี่ เออเออเออนี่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 
อยู่อยู่อยู่หลังยีจื้อเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเอ
เอ อ
อ
มีมีเพลงมีเพลงที่เหมาะกับพ่อเพียบเลย
จริงดิ
จริงๆจริงๆนี่คิมมี่เขาไปเล่นไปแล้วเพลงหนึ่ง
เหรอ อ๋อ
พ่อเอาสักเพลงไหมล่ะ
ไอ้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 ที่ว่านอกจากไม่ได้ตังค์เนี่ยต้องเสียตังค์อีกเหรอ
ไม่กี่บาทไม่กี่บาทเอ
โอ้ยบาท
เออ
อขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกแหม
คือ
ไม่ใช่ไม่ล่วงไม่มีจะล่วงไม่เห็นหัวเหรอเนี่ย
เอาเหรอเหรอเหรอ
เป็นหย่อมเป็นหย่อมอยู่เนี่ย
คือรายการนี้นะ
เออ
ฉันว่านอกจากแขกรับเชิญจะไม่ได้อะไร <laughs> นี่ยังมาเสียผู้เสียคน
ได้
โอ้ย
ก็เรายังไม่ได้กันไง
โอ้
อ๋อ
เออเราก็เลยยังไม่ได้แต่อีกสักพักถ้าเกิดเราจะได้กันเดี๋ยวมันก็ได้
ตอนนี้ทำไม
ฮะ
โอ้ ปวดหัว
โอ้ย
พาพ่อไปส่งชายแดนดีกว่าตอนเนี้ย
เดี๋ยวโอ้ยโอ้เอาจะจะจะปิดรายการก็ปิดเถอะโอ้ยจะอยากไปอาบน้ำเต็มที่แล้วโอ้
เออเออเออเอาเอาช่วยหมอช่วยทำด้วยหมอช่วยทำด้วย
เอาปิดรายการเอาปิดรายการ
ปิดรายการเลย โอ้ยนั่นไปเขาเรียกไปแล้ว
อ๋อรายการรายการ
พยาบาล ไม่ไม่ไม่ พยาบาลเรียกไปกินยาแล้ว
อ๋อ
เรียกหมอ
ยา
อ้าว
ไปละแต่อย่าลืมนะคอซองคอเพลง
ยาโรค
เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้าจันทร์ถึงศุกร์เลย ไปละเดี๋ยว
หมอหมอหัวใจ
พยาบาลพยาบาลเรียกกินข้าวเอ้ยไม่เรียกกินยาไปละ
เรียกใครกินยา
เรียกเรียกหมอพยาบาลเรียกหมอไปกินยา
พยาเรียกหมอ
ไปกินยา
พยาบาลเรียกหมอแสดงว่าหมออาจจะต้องเป็นคนไข้
อ้าว
ไปละไปละ
แสดงว่าพยาบาลเรียกหมอไปกินยา
อยู่คนเดียวนะปิดปิดรายการให้ด้วยไปแล้ว
มันคนไข้คนบ้าดีกว่ามันโถ